ผู้ผลิตสินค้าที่มีความรับผิดชอบ ผู้ผลิตมีหน้าที่ในการรวบรวมปัจจัยการผลิต เช่นที่ดิน แรงงาน และทุน เพื่อนำไปผลิตเป็นสินค้าและบริการ บทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิต นำทรัพยากรและปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าและบริการอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใคร ดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ กระจายสินค้าจากแหล่งจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภค ผู้ผลิตที่มีคุณภาพต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการ มีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคม มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำการผลิต ประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ หนึ่ง ผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับเงินที่จ่ายไป ผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัย ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการ ทรัพยากรในการผลิตใช้ได้อย่างยั่งยืน สินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นอยู่เสมอ